มะนาวโคตรดก ลูกใหญ่ ออกดอก ออกผล ดกเต็มต้น แบบนี้เลยครับ ทำยังไงครับให้มะนาวของเรา ติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้น กิ่งแทบหัก เหมือนต้นนี้เลยครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านครับ เจอกันอีกแล้วกับช่องพ่อเพลิน Channel นะครับ ใครที่มีปัญหาเรื่องต้นมะนาวนะครับ ต้นมะนาวโทรมๆต้นมะนาวไม่ติดดอกออกผลนะครับ เดี๋ยววันนี้ครับพ่อเพลินจะพาคุณผู้ชมมาทำปุ๋ยครับ ปุ๋ยบำรุงต้นมะนาวของเราให้ติดดอกออกผล ลูกดกเต็มต้นนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปวิดีโอนะครับพ่อเพลินขอคนละ1 Subscribe สั่นกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนคลิปดีๆของพ่อเพลินด้วยนะครับ ไปนะครับ เราไปทำปุ๋ยน้ำบำรุงต้นมะนาวของเราด้วยกันเลยนะครับ
ครับ ก่อนที่เราจะนำไปบำรุงให้มะนาวของเรา ลูกใหญ่ ผลเนียน ใบเขียวโตไว ด้วยสิ่งนี้ครับ อย่างแรก ก็จะมีกาแฟ1ซองครับ ในกาแฟก็จะมีไนโตรเจนสูง ซึ่งไนโตรเจนจะเป็นส่วนประกอบสำคัญของ DNA RNA และโปรตีน โดยพืชต้องการนำไปใช้ในการเจริญเติบโตอีกทั้งยังมีฟอสฟอรัสโพแทสเซียมนะครับ อย่างที่2ก็จะมีนี่ครับ เครื่องดื่มชูกำลังก็จะมีโปรตีนวิตามินมากมายครับ อย่างที่3โมโนโซเดียมกลูตาเมตเร่งรากเร่งการเจริญเติบโตของให้ต้นมะนาวของเราแข็งแรงโตไวนะครับ ในอย่างก็ขาดไม่ได้ก็คือน้ำซาวข้าวนะครับ ในน้ำซาวข้าวก็จะอุดมไปด้วยวิตามินเกลือแร่และมากมายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำปุ๋ยน้ำบำรุงมะนาวของเราให้ลูกใหญ่โตไวแข็งแรงติดดอกออกผลกันเลยนะครับ และอย่างหนึ่งก็คือสามารถไล่แมลงกำจัดแมลงได้ด้วยนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับก่อนอื่นนะครับ ให้เราเตรียมน้ำซาวข้าวนะครับ1แก้วครับ เสร็จแล้วใส่กาแฟลงไปเลยนะครับ เราไม่ต้องไปผสมน้ำร้อนก็ได้นะครับ ในกาแฟ เสร็จแล้วตามด้วยเครื่องดื่มชูกำลังครับ เราจะใส่ไป2ฝานะครับแบบนี้นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็ขาดไม่ได้นั่นคือนี่ครับ ผงชูรสหรือว่าโมโนโซเดียมกลูตาเมตนั่นเองครับ1ช้อนแบบนี้ครับ 1 ช้อนครับใส่ลงไปเลยครับ เสร็จแล้วให้เราคนครับคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันครับเพียงเท่านี้นะครับเราก็จะได้ปุ๋ยน้ำไปบำรุงมะนาวของเราให้ ลูกใหญ่โตไวผิวนวลเนียน และอีกอย่างก็คือสามารถบำรุง พืชผักต้นไม้ที่มีผลได้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น มะม่วง หรือว่ามะเขือพริกก็สามารถบำรุงได้หมดนะครับโดยปุ๋ยน้ำของเราแบบนี้กันเลยนะครับ เสร็จแล้วให้เราเตรียมน้ำเปล่า 1.5 ลิตรใส่ป๊อกกี้มาครับแล้วเทปุ๋ยน้ำลงไปปิดฝาให้แน่นเขย่าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน แล้วเราก็นำไปฉีดพ่นตามกิ่งตามก้านของต้นมะนาวได้เลยนะครับ ฉีดพ่นอาทิตย์ละ 1-2 ครั้ง หรือ 14 วันต่อ 1 ครั้ง ฉีดช่วงเช้า รับรองครับคุณผู้ชมครับ มะนาวของคุณผู้ชมก็จะติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้น และอีกอย่างก็คือเก็บกินได้ตลอดทั้งปี นี่นะครับเป็นวิธีง่ายๆนะครับในการ ทำปุ๋ยน้ำบำรุงมะนาวให้ติดดอกออกผลลูกดกเต็มต้นในวันนี้ครับ หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อคุณผู้ชมมากเลยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามพ่อเพลิน Channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม